สุกมากกุ้ง
อืมใช่งั้นก็สุกไปแล้วนะคุณ มันเด้งๆหน่อย สีสวยมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูวันนี้ขอนำเสนอ กุ้งลวกนะคะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ
นี่กุ้งยืนลวกอยู่
<laughs> คนชื่อคนชื่ออ่าคนลวกก็ชื่อกุ้งนะคะ อยู่นั่นนะคะเพื่อนนี่นะคะ นี่เลยนะคะ กุ้งที่เราซื้อมานะคะ กิโลละสาม
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะคะกิโลละสองร้อยห้าสิบ
ตัวใหญ่อยู่
ซื้อมาหนึ่งกิโลนะคะ นะคะ ต้มน้ำให้เดือดจัดๆเลยนะคะ
ตรงนี้ ครับ
ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ ให้เขาแค่พอสะดุ้งก็พอนะคะ ไม่ต้องให้ให้นี่มาก เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อเขาจะเหนียวนะคะ ลวกให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่เลยนะคะ นี่สีสวยมาก สีสวยมากค่ะ สีสวยมากนะคะ
ชาวบ้านก่อเตาอยู่
นะคะ สีสวยมาก หนึ่งจานนี่ไม่ใช่หนึ่งกิโลนะคะ เหลืออีกตรงนี้อีก น่าถ้าเราลวกทั้งหมดหนึ่งกิโลน่าจะได้สองจานนี้นะคะ นี่คือประมาณครึ่งกิโลนะคะ โลละสองร้อยห้าสิบเองนะคะ ถือว่าไม่แพงนะคะ กุ้งช่วงนี้นะคะ อ่า นี่เห็นไหม นี่ยังเหลืออีกนะคะ นี่เลยนะคะ เราแกะให้เหลือหัวแบบนี้เอาไว้นะคะ เหลือเราซื้อมาหนึ่งกิโลเราแกะนะคะ แกะให้เหลือหัวแบบนี้นะคะ ไปเสร็จแล้วเราก็นำไปลวก ลวกแล้วก็ได้ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะไม่ไปทานกับ
แล้วถ่ายอยู่แล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ ไปค่ะ ว้าว ไงคะ น่าทานไหม